Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 499 หวาดกลัว ตำหนักหยกใต้เสียชีวิตในพริบตา นักล่ามังกรดวงอาทิตย์ซึ่งมียีนที่แข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปหลายสิบล้านเท่าก็เสียชีวิตเช่นกัน และตอนนี้ชายหนุ่มป่าเถื่อนกับกระบี่ก็ไม่อยู่แล้ว ปรมาจารย์3คนบุคคลที่มีชื่อเสียง3คนจากสำนักที่ทรงพลังประเภทของอัจฉริยะที่ปรากฏตัวเพียงครั้งเดียวทุกๆ 10,000 ปีหรือมากกว่านั้นแต่เมื่อพวกเขาพบหยางฉีผู้ไร้พรหมลิขิตพวกเขาก็เป็นเหมือนเรื่องตลก หยางฉีมียีนที่สมบูรณ์แบบที่ทำให้เขามีพลังมากกว่าคนทั่วไป840ล้านเท่าและเขาใช้พลังนั้นด้วยจุดประสงค์ที่ร้ายแรง ทันทีที่ชายหนุ่มป่าเถื่อนเสียชีวิตหยางฉีก็พร่ามัวและเริ่มตัดทุกคนที่ขวางทางเขาเขาเป็นเสือท่ามกลางฝูงแกะ บุตรศักดิ์สิทธิ์จากระบบดาวเคราะห์เส้นโค้งวงแหวนสวรรค์ถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในพริบตาก่อนที่ชิ้นส่วนต่างๆจะประกอบกลับเข้าด้วยกันได้งูผู้เฒ่าแห่งความโกลาหลปรากฏตัวขึ้นและกลืนกินพวกมันเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังปราณที่สำคัญของปฐมกาลแห่งความโกลาหลท้ายที่สุดเครื่องรางของขลังของราชาผู้กลืนกินสวรรค์เป็นที่รู้กันว่าสามารถกลืนกินทุกสิ่งที่มีอยู่ได้ ตอนนี้หยางฉีมีเครื่องรางของขลังเพิ่มขึ้นอีก 49 ชิ้นงูผู้อาวุโสแห่งความโกลาหลของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมากจนถึงจุดที่การกลืนกินขั้นครอบจักรวาลระดับกึ่งอมตะก็ไม่มีปัญหาสำหรับมัน หยางฉีบินขึ้นไปแทนที่หัวงูขนาดใหญ่ งูยาวกว่า 500 ลี้ทำให้มันดูเหมือนมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่ใหญ่เกินกว่าจะมองเห็นได้เครื่องรางงูของจักรพรรดิมีลักษณะพิเศษตรงที่ไม่มีข้อจำกัดตราบใดที่สามารถป้อนพลังปราณที่แท้จริงเข้าไปในตัวพวกมันได้พวกมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นโดยปกติและสมบัติอมตะและค่ายกลคาถาจะมีขีดจำกัดซึ่งหากเกินจะนำไปสู่การระเบิดทำลายล้างและการสูญเสียตัวสมบัติเอง แต่ไม่ใช่เครื่องรางของจักรพรรดิแม้แต่ในโลกอมตะก็ไม่มีใครสามารถส่งพลังมหาศาลใส่พวกเขาจนระเบิดได้ หยางฉีควบคุมงูจากบนหัวของมันสั่งการมันอย่างไร้ความปราณีและปล่อยเลือดเป็นสายฝนไปทั่ว ระดับกึ่งอมตะขั้นสูงสุดจากสำนัก8องศาอันลึกลับถูกหางของงูผู้เฒ่าแห่งความสับสนอนหมานทำลายไปด้านข้างสร้างความเสียหายอย่างมากต่อพลังปราณชีวิตของเขาก่อนที่เขาจะลงมือโจมตีสวนกลับหอกก็ปรากฏขึ้นซึ่งแทงผ่านการป้องกันของเขาและเข้าไปในท้องของเขาทันทีในชั่วพริบตาพลังปราณที่เป็นแก่นสารของเขาถูกดูดออกจากตัวเขาไม่เหลืออะไรไว้เบื้องหลังนอกจากผิวหนังเป็นหย่อมๆหยางฉียกหอกเทพอเวจีและปรากฏตัวต่อหน้าศัตรูอีกคนผู้หญิงคนนี้จากสำนักสุดยอดแห่งความรู้แจ้งซึ่งเขาจบลงด้วยการแทงหอกเพียงครั้งเดียว เมื่อถึงจุดนี้ปรมาจารย์ของสำนักจำนวนมากในพื้นที่ก็เริ่มเดือดดาลด้วยความโกรธ ฮึมผู้ชายคนนี้คิดว่าเขาเก่งกว่าวีรบุรุษทุกคนในสวรรค์จริงๆเหรอ เมื่อพิจารณาจากจำนวนพวกเราแล้วเขาคิดว่าเขาสามารถโค่นพวกเราลงได้จริงๆหรือเขาคือใครผู้เป็นอมตะจากสวรรค์ลงมาในโลกมนุษย์หรือไม่แม้ว่าเขาจะเป็นเช่นนั้นเราก็ยังคงจะทำลายเขา สร้างวงเวทและฆ่าเขา บูม ทันใดนั้นบุตรศักดิ์สิทธิ์และราชาผู้อาวุโสจากสำนักมหานครที่ยิ่งใหญ่ได้นำศิษย์คนอื่นๆตั้งขบวนคาถาขนาดใหญ่ ในชั่วพริบตาดวงดาวหมุนตัวและดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ก็จมลงศิษย์หลายหมื่นคนเปิดใช้งานการสร้างคาถาที่สร้างเมฆความทุกข์ยากมหาศาลซึ่งแผ่กระจายไปทั่วหยางฉีครู่ต่อมาแสงพร่างพรายเริ่มส่องลงมาทุกที่ สีที่ลึกลับและวุ่นวายน่ากลัวถึงขีดสุด อย่างไรก็ตามก่อนที่สิ่งอื่นใดจะเกิดขึ้นร่างอุ้ยอ้ายก็ปรากฏขึ้นประดับด้วยสายฟ้ารวมทั้งมังกรส่องแสงงูและสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆในไม่ช้าสายฟ้าก็กลายร่างเป็นเทพเจ้าแห่งสายฟ้าโบราณ เรามาจากสมาคมสายฟ้าในสำนักมหานครที่ยิ่งใหญ่และการก่อตัวอมตะของเทพปรมาณูแม่เหล็กโลกของเรานั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เขาจะต้องตายอย่างแน่นอนเมื่อพิจารณาถึงจำนวนที่เขาเข่นฆ่าสมาคมของเราหากเขาไม่ตายมันจะพิสูจน์ได้ว่าไม่มีความยุติธรรมจากสวรรค์ พลังปราณอมตะของระดับการทำลายล้างเริ่มเต้นเป็นจังหวะจากร่างที่อุ้ยอ้ายนี้เห็นได้ชัดว่าคนผู้นี้กำลังจะก้าวขึ้นสู่สวรรค์อมตะ ระดับการทำลายล้างเขาเป็นผู้ทำลายล้าง นั่นใครใครกำลังจะกลายเป็นอมตะที่แท้จริงอมตะไม่สามารถอยู่ในโลกมนุษย์ได้นานก่อนที่กฎเวทมนต์แห่งอวกาศจะปฏิเสธพวกเขาอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาสั้นๆพวกเขาสามารถอยู่ได้พวกเขาอยู่ยงคงกระพันโดยพื้นฐานแล้ว นี่เล่ยจิ่วโจวเขาเป็นหัวหน้าสมาคมสายฟ้าจากสำนักมหานครที่ยิ่งใหญ่ข้าคิดว่าเขาเป็นเพียงผู้ทำลายล้างครึ่งหนึ่งทำไมเขาถึงมีออร่าของผู้ทำลายล้างตัวจริงในตอนนี้ ข้าได้ยินมาว่าเขามาที่สมรภูมิกองทัพอมตะเพื่อค้นหามรดกอันทรงพลังและเก่าแก่นั่นคือสรีราแห่งราชาแม่เหล็กแห่งสวรรค์นั่นคือมรดกอมตะระดับชั้นยอดและไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าราชาแม่เหล็กแห่งสวรรค์นั้นสูงเพียงใดในระดับทำลายล้าง ว้าวสรีราแห่งราชาแม่เหล็กแห่งสวรรค์นั่นเป็นสมบัติที่ถือว่าหายากแม้ในสมัยโบราณถ้าเล่ยจิ่วโจใช้สิ่งนั้นเพื่อขึ้นสู่โลกอมตะเขาคงไม่ใช่อมตะธรรมดาในความหมายของคำนี้แน่นอนเขาจะได้รับการเลื่อนขั้นทันที เอาละตอนนี้เล่ยจิ่วโจกำลังเคลื่อนไหวด้วยพลังอมตะเขาจะอยู่ยงคงกระพันอย่างแน่นอนไม่มีใครสามารถต่อสู้กับเขาได้อย่างฉีนี้ตายแล้วอย่างแน่นอน ใช่หวังว่าเราจะได้ประโยชน์จากตัวเราเองบ้างเห็นได้ชัดว่าหยางฉีคนนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เอาชนะได้ง่ายๆเขาได้สังหารตำหนักหยกใต้และนักล่ามังกรดวงอาทิตย์แล้วซึ่งทั้งสองคนเป็นครึ่งหนึ่งของผู้ทำลายล้างหยางฉีเป็นสัตว์ร้าย เราต้องรอดูเราได้แต่หวังว่าสองคนนี้จะจบลงด้วยการทำร้ายกัน ถ้าหากพวกมันทำร้ายกันมากพอ เราก็เป็นชาวประมงของนกอีกอ๋อยและหอยของพวกมันได้ คงจะดีไม่น้อยหากเราได้รับทั้งเครื่องรางงูของจักรพรรดิและสรีราแห่งราชาแม่เหล็กแห่งสวรรค์ ดูสิพวกเขากำลังจะเริ่มต่อสู้กันผู้ทำลายล้างกับระดับกึ่งอมตะ ทุกคนเริ่มถอยห่างออกไปออร่าของอมตะแห่งสวรรค์ในโลกมนุษย์สามารถทำลายดาวเคราะห์นับไม่ถ้วนได้ดังนั้นไม่มีทางที่คนเหล่านี้จะพยายามต่อสู้กับคนเช่นนี้ สวรรค์อมตะหยางฉีคิดใครบางคนบนเส้นทางอันไร้ขอบเขตของผู้ทำลายล้างเขารู้สึกหวั่นไหวแต่ก็สงบสติอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วเมื่อมองไปรอบๆเขาตระหนักว่าวิญญาณเทพเจ้าที่แท้จริงซึ่งควบคุมกฎเวทมนต์แห่งสายฟ้ากำลังจ้องมองมาที่เขาในเวลาเดียวกันเขายังเผชิญกับการร่ายมนต์ที่ขับเคลื่อนโดยทักษะพลังปราณของปรมาจารย์นับไม่ถ้วน เจ้าทำได้ดีมากในสมรภูมิกองทัพอมตะหยางฉีเล่ยจิวโจวกล่าวแต่เส้นทางของเจ้าหยุดที่นี่เชื่อข้าเถอะเมื่อข้าบอกเจ้าว่าความสามารถอันสูงส่งของเจ้าศาสตร์แห่งพลังปราณของเจ้าแรงโน้มถ่วงงอของเจ้าและทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เจ้าตื่นขึ้นกำลังจะจางหายไปในสายลมมองไปรอบๆเพราะนี่คือสิ่งสุดท้ายที่เจ้าจะได้เห็นในชีวิต ดังนั้นเจ้าคือสวรรค์อมตะที่เลวทรามต่ำช้าหยางฉีได้ตอบกลับเจ้ารู้ไหมข้าไม่เคยฆ่าผู้ทำลายล้างมาก่อนเลยและข้าก็อยากรู้ว่ามันเป็นอย่างไรข้าสงสัยว่าข้าจะใช้วิญญาณของเจ้าทำอะไรได้บ้าง เจ้าสัตว์ร้าย บูม สวรรค์และโลกแตกสลายเมื่อเล่ยจิ่วโจวปลดปล่อยการโจมตีของเขากางนิ้วออกและส่งมือขนาดใหญ่ที่มี5 นิ้วออกมาราวกับภูเขาสายฟ้า ระเบิดแห่งความตายสายฟ้า5 ลูก ทันใดนั้นพื้นที่ทั้งหมดก็กลายเป็นทะเลขุมนรกและท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงดาวในการตอบสนองหยางฉีพุ่งไปที่เท้าของเขาบนหัวของงูผู้อาวุโสแห่งความสับสนอลหม่านจากนั้นก็ส่งแสงปราดขนาดมหึมาเมื่อฝ่ามือทั้งสองกระแทกเข้าหากันคลื่นกระแทกทำลายล้างขนาดใหญ่ก็กระเพื่อมออกมา ดิงดิงดิง ย้อนกลับไปที่สำนักจักรพรรดิไททันบนระนาบแห่งการเริ่มต้นเสียงปิงดังขึ้นจากชื่อของหยางฉีซึ่งเป็นจุดรวมความสนใจของผู้ริเริ่มและปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด หยางฉีกำลังฆ่าปรมาจำนวนมากในนั้นคะแนนของเขากำลังเพิ่มขึ้นทุกขณะนี้คือการสังหารหมู่ ถูกต้องร่างโคลนทารกเทพของข้ามีตำแหน่งล็อกอยู่เขามีความกล้าบางอย่างที่แน่นอนแทนที่จะซ่อนตัวเขาจงใจปล่อยออร่าเพื่อดึงดูดปรมาจารย์ที่อยู่ใกล้เคียงให้ได้มากที่สุด จากนั้นเขาก็เริ่มฆ่าพวกเขา เขาบ้าหรือเปล่า เขาคิดว่าตัวเองเป็นอะไรเป็นผู้ทำลายล้างหรืออะไร ข้าหมายความว่าแม้แต่ผู้ทำลายล้างก็ไม่สามารถเอาชนะปรมาจารย์ของสำนักจำนวนมากที่ต่อสู้ด้วยกันได้เขาจะต้องตายอย่างแน่นอน เจ้าถูกเขาแสดงออกถึงความเกรงใจจริงๆ ข้าเห็นเขาแล้ว เหลือเชื่อ เขากำลังต่อสู้กับเล่ยจิวโจวซึ่งถึงระดับการทำลายล้างแล้ว เล่ยจิวโจวทำได้อย่างไร เขาต้องได้พบสรีราแห่งราชาแม่เหล็กแห่งสวรรค์ด้วยสิ่งนั้นเขาสามารถสร้างสายฟ้าแห่งพลังแห่งสวรรค์ได้และถ้าเขาหลอมรวมเข้ากับมัน มันจะผลักดันเขาไปสู่ระดับการทำลายล้างอย่างแน่นอนหยางฉีโชคไม่ดีนักที่ได้ต่อสู้กับสวรรค์อมตะ แต่ท้ายที่สุดแล้วหยางฉีเป็นอัจฉริยะของสำนักของเราเราควรจะช่วยเขาไหม คือทำไมต้องช่วยเขาเจ้าพูดถูกเขาเป็นอัจฉริยะแต่เขาก็เป็นกบฏโดยสมบูรณ์เช่นกันสู้ตายกับเขาดีกว่าแม้ว่าเราจะปล่อยให้เขาตายโดยเปล่าประโยชน์ไม่ได้ปล่อยให้เล่ยจิวโจฆ่าเขาจะเสียเปล่า ท่านปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ท่านคิดอย่างไรณจุดนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขณะที่พวกเขารอให้เขาตัดสินใจ เห็นได้ชัดว่าเราจะต้องช่วยเขาปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดกล่าวอย่างไรก็ตามดวงตาของเขามีแววชั่วร้ายถ้าเขาตายเราต้องแน่ใจว่าเราสามารถเข้าถึงศพและวิญญาณของเขาได้พวกเขาจะมีค่ามากคำถามคือเราจะช่วยเขาได้อย่างไร ท่านมีแผนหรือไม่ท่านปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดหนึ่งในผู้ริเริ่มกล่าวซึ่งไม่แน่ใจอย่างชัดเจนว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดหมายถึงอะไร เรียบง่ายรอจนกว่าหยางฉีและเล่ยจิ่วโจจะอ่อนข้อให้กันและกันหรือจนกว่าหยางฉีกำลังจะพ่ายแพ้ จากนั้นเราพุ่งเข้าใส่และช่วยเขาเนื่องจากเรามาจากสำนักจักรพรรดิไททันหยางฉีจะลดการป้องกันลงและนั่นจะเป็นโอกาสของเราโจมตีพลังชีวิตของเขาอย่างรุนแรงคว้าตัวเขาไว้และพาเขาออกจากสมรภูมิกองทัพอมตะ จากนั้นเราจะทำอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการ ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผงกหัวกลับและหัวเราะเสียงดัง ตอนที่500แผนการของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ท่านปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ท่านเป็นเหมือนอวตารแห่งปัญญาเจ้ามีความคิดแบบนี้ได้อย่างไร แผนการที่ยอดเยี่ยมการต่อสู้เพื่อเข้าไปในนั้นและช่วยหยางฉีในช่วงเวลาวิกฤตของเขาจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อเราเมื่อได้เขาแล้วเราสามารถล็อกเขาไว้และดึงความลับของเขาออกมาได้ตามต้องการ อย่างแน่นอน หยางฉีจะไม่หลบหนีในครั้งนี้ เด็กเหลือขอนั่นฆ่านักล่าหัวราชาและตอกหัวเขาเข้ากับเหล็กแหลมนอกประตูหลักของเขาช่างดูถูกเราถ้าเราไม่ฆ่าเขาเราจะรักษาอำนาจในสำนักได้อย่างไรเขาต้องตายเพื่อเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเห็น แต่ถ้าเราทำเช่นนี้มันกำลังข้ามแม่น้ำและเผาสะพานจะมีการซุบซิบกันมากมายในภายหลัง คือจะกลัวอะไรถ้าใครกล้าพูดผิดเราฆ่าพวกมันได้เลยเมื่อเราจับหยางฉีได้เราสามารถไปทำลายระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์และรับแม่ของเขาไปด้วยพวกเขาเรียกเธอว่าอะไรอีกครั้ง พระมารดางั้นเหรือตามเครือข่ายข้อมูลของข้าระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์และภูเขาลอยฟ้าหลอมรวมกันและรัศมีของเธอก็ดีขึ้นอย่างมาก เธออาจจะแข็งแกร่งพอๆกับพวกเราที่ริเริ่ม อะไรทำไมเธอถึงแข็งแกร่งได้เร็วขนาดนี้ครั้งล่าสุดที่ข้าตรวจสอบว่าเธอเป็นกึ่งอมตะชั้นยอด เห็นได้ชัดว่าเธอได้พบกับเทพเจ้าในนรกแห่งความโศกเศร้าและความมืดมิดเธอและหยางฉีต่างก็ประสบความสำเร็จในการบ่มเพาะพลังในเวลาเดียวกันและเป็นไปได้ว่าเป็นเพราะเทพเจ้าองค์นั้นนั่นเป็นวิธีเดียวที่หยางฉีจะแข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้กับผู้ทำลายล้างได้ ก็ถ้าเราฆ่าเขาและแม่ของเขาเราจะได้รับพลังของเทพผู้นั้นด้วย ทันใดนั้นเสียงใหม่ก็ดังขึ้นภายในระนาบแห่งการเริ่มต้นเสียงที่เปล่งออกมาด้วยเจตนาฆ่า เจ้าถูกฆ่าพวกเขาข้าจะดำเนินตามแผนของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ในทุกๆด้าน ชายวัยกลางคนปรากฏตัวขึ้นซึ่งไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหัวหน้าห้องโถงพิพากษาสังหารเขาเป็นลูกครึ่งผู้ทำลายล้างที่เหนือกว่าแม้แต่ราชาสัตว์อสูรและหลังจากการทำสมาธิอย่างเงียบสงบครั้งล่าสุดเขาได้รับพลังปราณอมตะมหาศาลที่บ่งชี้ว่าเขาใกล้จะบรรลุความก้าวหน้าครั้งสำคัญแล้ว เจ้าออกจากความสันโดษแล้วโถงปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดกล่าวพร้อมผงกศีรษะทักทายอย่างมีมารยาท ใช่ข้าเพิ่งออกมานักล่าหัวลัคนาเล่าเรื่องน่ากลัวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในขณะที่ข้าไม่อยู่ข้าไม่สนว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าจะล้างแค้นให้กับคำสบประมาท และเมื่อข้าทะลวงผ่านข้าจะไปหาตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันและฆ่าเขาด้วยเขาจะค้นพบวิธีที่ยากว่าเวทมนต์ลับระดับตัวอ่อนเทพของข้านั้นทรงพลังเพียงใดนั่นคืองดเว้นการสังหารพระเจ้าเมื่อความเป็นตัวอ่อนเทพของข้าสมบูรณ์แล้วข้ามีเพียงสิ่งกีดขวางเล็กๆอันเดียวที่แยกข้าออกจากระดับทำลายล้าง วิเศษมากพระปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดกล่าวกรุณานั่งที่มุมตะวันออกเฉียงใต้ในอีกสักครู่เราจะเรียกใช้การสร้างคาถาอันยิ่งใหญ่ของระนาบแห่งการเริ่มต้นเพื่อเคลื่อนย้ายส่งตัวข้ามมิติไปยังสนามรบของกองทัพอมตะและยุติการต่อสู้ระหว่างหยางฉีและเล่ยจิ่วโจวเรายังจะใช้พลังเริ่มต้นที่เราสะสมมาตลอดหลายล้านปีที่ผ่านมาในสำนักจักรพรรดิไททัน เราทำอย่างนั้นไม่ได้หนึ่งในผู้ริเริ่มผู้ตะโกนออกมาและแม้แต่สีหน้าของห้องโถงก็สั่นไหว ท่านปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่โปรดพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งพวกเราผู้ริเริ่มสร้างพลังแห่งการริเริ่มขึ้นเพื่อจัดการกับภัยคุกคามที่สำคัญต่อสำนักการใช้มันกับคนอย่างหยางฉีนี้จะไม่เป็นการสิ้นเปลืองมากหรือ ไม่มันไม่ใช่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดกล่าวดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยแสงที่น่ากลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ สัญชาตญาณของข้ากำลังบอกข้าว่าหยางฉีจะไม่ง่ายที่จะรับมือหากเรารุกไล่เขาแต่ไม่สามารถเอาชนะได้ให้นึกถึงผลที่ตามมาที่อาจเกิดขึ้นเขาแข็งแกร่งมากจนแม้แต่ผู้ทำลายล้างก็ไม่สามารถฆ่าเขาได้ง่ายๆในความเป็นจริงเป็นไปได้ทั้งหมดที่เราอาจไม่แข็งแรงพอที่จะพาเขาออกไปแล้วถ้าเขาประสบความสำเร็จอีกขั้นล่ะ เขาสามารถทำลายเราได้อย่างสมบูรณ์ลองคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาเรียกกองทัพของระดับกึ่งอมตะขั้นสูงสุดอสูรปีศาจเพื่อโจมตีสำนักจักรพรรดิไททันมองไปที่ปรมาจารย์ที่รวมตัวกันเขาพูดต่อว่าหยางฉีมีบางอย่างที่เหนือกว่าพลังเริ่มต้นของเราในทุกวิถีทางลองคิดดูว่าการที่เราสามารถเรียกอสูรร้ายได้ทุกเวลาที่เราต้องการหมายความว่าอย่างไร ดีมากเราจะปฏิบัติตามคำสั่งของท่านปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด เราต้องตัดหัวงูออกในการโจมตีครั้งแรกมิฉะนั้นเราจะนำมาซึ่งความหายนะของเราเอง ข้าเห็นด้วย ตอนนี้ข้าเห็นแสงสว่างแล้ว ใช่ฆ่าเขาซะเราต้องฆ่าเขา ดีมากคุยกันพอได้เติมการสร้างคาถาอันยิ่งใหญ่ด้วยพลังเริ่มต้นมิฉะนั้นความยิ่งใหญ่และศักดิ์ศรีของสำนักจักรพรรดิไททันจะไม่มีวันกลับคืนมาทั้งหมดขึ้นอยู่กับเรา ตามคำสั่งของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพลังอันยิ่งใหญ่เริ่มก่อตัวขึ้นในระนาบแห่งการเริ่มต้นซึ่งเป็นพลังที่เหนือกว่าแม้แต่เล่ยจิวโจผู้เป็นอมตะแห่งสวรรค์องค์ใหม่ การสมคบคิดครั้งยิ่งใหญ่กำลังดำเนินไป ในขณะเดียวกันหยางฉีและเล่ยจิวโจกำลังต่อสู้ไปมา ฟ้าแลบแตกและปราดส่องแสงเล่ยจิวโจดึงพลังอมตะแห่งสวรรค์ของเขาออกมาใช้อย่างเต็มที่และในขณะที่หยางฉียังคงอยู่บนยอดงูผู้เฒ่าแห่งความสับสนวุ่นวายเขาใช้หอกเทพนรกและกำปั้นแห่งห้องโถงแห่งสวรรค์เพื่อปัดเป่าสายฟ้า ทันใดนั้นงูอาวุโสปฐมกาลโกลาหลยาว500ลี้ก็หดตัวลงจนเหลือความยาวเพียงไม่กี่สิบเมตรในความเป็นจริงมันดูเหมือนงูเหลือมจากโลกมนุษย์มาก อย่างไรก็ตามการตรวจสอบอย่างใกล้ชิดจะเผยให้เห็นว่ามันผ่านการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งมากแต่ละพื้นที่ของความโกลาหลเบื้องต้นบนร่างกายของมันคือโลกรองซึ่งภายในนั้นมีตัวอักขระที่ก่อตัวขึ้นจากความโกลาหลดั้งเดิม งู หยางฉียังคงอยู่บนหัวของงูควบคุมมันทำให้เขาดูเหมือนกับผู้สร้างโลกในยุคโบราณมากที่สุดผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ โชคชะตา โชคชะตาหยางฉีไม่ได้เสียเปรียบเมื่อต่อสู้กับเล่ยจิ่วโจวที่เป็นอมตะแห่งสวรรค์ตรงกันข้ามเขากำลังสร้างแรงโน้มถ่วงทันใดนั้นห้องโถงแห่งสวรรค์ก็ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะแสงปราดและพลังปราณที่เป็นแก่นสารในตัวเขาทำให้เลือดของเทพผู้ยิ่งใหญ่ก่อตัวมากขึ้นในเวลาเดียวกันข้อมูลหลั่งไหลเข้ามาหาเขาจากผนึกแห่งกองทัพทวยเทพซึ่งเป็นข้อความที่ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากทักษะพลังปราณอื่น ความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารที่ทำลายล้างขุมนรกมีทักษะพลังปราณมากมายอย่างแรกคือหอกเทพแห่งนรกจากนั้นก็เป็นปีกมารร้ายและเกราะเทพนรกหลังจากนั้นก็มีเตาหลอมไฟนรกปีกเทพบุตรและชุดคลุมนักรบกองทัพเทพนอกจากนี้ยังมีเขตแดนกองทัพแห่งทวยเทพหมัดของห้องโถงแห่งสวรรค์หัตถ์แห่งพระเจ้าและบทเพลงสวรรค์นิรันดร์แต่ตอนนี้เขาได้รับคนอื่น กระแสของสัญลักษณ์วิเศษกลายเป็นแก่นสารของเต๋าก่อตัวเป็นบางสิ่งที่เหมือนพระจันทร์เต็มดวงที่สดใสมันคือวงล้อแห่งโชคชะตาซึ่งทำให้สามารถควบคุมโชคชะตาได้ โชคชะตาคืออะไรโชคกฎธรรมชาติทุกอย่างนั่นคือโชคชะตาและเมื่อวงล้อแห่งโชคชะตาถือกำเนิดขึ้นก็ไม่มีอะไรมาหยุดมันได้มันอาจส่งผลต่อโชคและชะตาของใครก็ตามที่อยู่ใกล้มันและยังสามารถทำลายทุกสิ่งที่ขวางทางได้ แน่นอนว่าหยางฉีเพิ่งได้รับการตรัสรู้ขั้นต้นและไม่สามารถเรียกสิ่งทั้งหมดได้ ถ้าเขาทำได้เขาก็ไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆเลยเพื่อฆ่าผู้เป็นอมตะแห่งสวรรค์อย่างเล่ยจิ่วโจวแต่ถึงแม้จะเพิ่งตรัสรู้ในขั้นต้นเขาก็ยังแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมาก ใบหน้าของหยางฉีไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆไม่มีร่องรอยของความสุขความโกรธความเศร้าโศกหรือความยินดีราวกับว่าเขาเป็นการแสดงออกของเต๋าแห่งสวรรค์ในขณะนั้นความรู้สึกพื้นฐานของทักษะพลังปราณของเขาเปลี่ยนไปเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไปแทนที่จะกล้าหาญจู่ๆพวกเขากลับลึกซึ้งและยืดหยุ่น พวกมันอ่านยากและสามารถเจาะทะลุการต่อต้านได้ พวกเขาเป็นเหมือนโชคชะตาที่ไม่มีใครมองเห็นแต่ในขณะเดียวกันก็ถูกบังคับให้ทำตาม เกิดอะไรขึ้น เล่ยจิวโจวคิด ทำไมรูปแบบทักษะพลังปราณของเขาถึงเปลี่ยนไปในทันใด โดยไม่ลังเลเขาปลดปล่อยการเคลื่อนไหวอันทรงพลังเรียกมังกรสายฟ้า 81 ตัวเพื่อใช้เป็นร่างโคลนของตัวเอง สายฟ้าสั่นสะเทือนภูเขาและแม่น้ำ กำจัดอมตะและเข่นฆ่าปีศาจ หวือ การปรากฏตัวของมังกรสายฟ้า 81 ตัวของเล่ยจิ่วโจวหมุนวนเป็นกำปั้นสายฟ้าที่ทุบไปที่หยางฉีด้วยพลังทำลายล้างที่เหลือเชื่อ ตาย เขาร้องโหยหวน เจ้ากล้าดียังไงมาทำตัวบ้าบ้าบอๆต่อหน้าข้าหยางฉีกล่าว คนโง่ฆ่าตัวตายสายฟ้าฟาดภูเขาและแม่น้ำงั้นเหรอ ฟังดูเหมือนเป็นท่าที่เด็กสร้างขึ้นถูกทำลาย หยางฉีเพิ่มขึ้นด้วยระดับความกล้าหาญในการต่อสู้อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนและเลือดของเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่บนหน้าผากของเขาก็พุ่งขึ้นปลดปล่อยพลังปราณที่แท้จริงของเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เพื่อเติมเต็มเขตแดนกองทัพแห่งทวยเทพ ทันใดนั้นทุกสิ่งในพื้นที่เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงขณะที่หยางฉีปล่อยคลื่นเสียงโจมตีเมื่อมันม้วนตัวออกมางูผู้เฒ่าแห่งความสับสนวุ่นวายก็ย่อตัวลงและพันรอบหอกเทพนรกของเขา โชคชะตาหยางฉีหายใจเข้า ทันทีที่คำพูดออกจากปากของเขาดูเหมือนว่าจะทำให้จักรวาลหมุนราวกับว่ามันถูกหมุนโดยวงล้อแห่งโชคชะตาเมื่อมันเกิดขึ้นการโจมตีของเล่ยจิวโจวกระแทกเข้ากับหยางฉีแต่พลังของพวกเขาก็เปลี่ยนไปนั่นคือหน้าที่มหัศจรรย์ของวงล้อมันสามารถเปลี่ยนวิถีแห่งชีวิตเพื่อลบล้างผลเวทมนต์ทุกประเภทมันสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมได้ กล่าวอีกในหนึ่งเมื่อหยางฉีทำให้วงล้อแห่งโชคชะตาสมบูรณ์แบบเขาแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาชนะ นั่นคือทักษะพลังปราณอะไร เล่ยจิวโจวกล่าวทิ้งลงมาจากท้องฟ้าและจ้องมองที่หยางฉีทันใดนั้นเขาก็ตระหนักได้อย่างชัดเจนว่าเขาไม่สามารถปิดกั้นพลังปราณของหยางฉีได้ราวกับว่าเขาเป็นภาพลวงตาถึงกระนั้นความรู้สึกทั้งหมดของเล่ยจิวโจวก็บอกเขาว่าหยางฉีมีอยู่จริง การถ่ายทอดความเป็นจริงและภาพลวงตาเกือบทำให้เขากระอักเลือด เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ